ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ความเดิมจากคลิปที่แล้ว มังกรโลกวินาศอีวาลาดได้ปรากฏตัวต่อหน้าเฟลเวและพวกพ้องของเขาดวงตาอันใหญ่โตของมังกรตนนั้นได้สบตาเข้ากับดวงตาของเฟลเว เฟลเวก็รู้สึกได้ว่ามังกรตนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆถ้าเกิดการต่อสู้กันขึ้นมาคงต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพินาศไปแน่ๆ และนี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะได้เจอกัน มังกรที่มีรูปร่างไม่ต่างกับหนังหุ้มกระดูก ดวงตาเรืองสีแดงฉานมันได้กระพือปีกยักษ์ของมันบินผ่านทุกคนไป และหายเข้าไปในมิติอันกว้างใหญ่หลังจากนั้นซาราริโอได้กล่าวขึ้นมาว่า สัตว์หลายตัวนั้นมันอะไรกันน่ะมันคล้ายคลึงกับตระกูลมังกรแต่ว่าช่างบิดเบี้ยวและแตกละเอียด ซาราริโอเขาเกิดความสงสัยเขาได้มองไปยังเส้นทางที่สัตว์หลายตัวนั้นได้เคลื่อนผ่านไปมันได้ทิ้งเส้นทางแกนเวทออกมาตลอดทางอย่างกับว่ากำลังจะบอกให้ตามไปเสียอย่างนั้น หลังจากที่มองดูเฟลเวก็พูดว่าช่างมันสิเจ้านั่นคงจะไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าผู้ส่งสารเท่านั้นแหละอีกอย่าง ประตูมิติที่มันเปิดออก ดูไม่ค่อยเสถียรมากด้วยถ้าไม่รีบออกไปตอนนี้ก็คงจะไม่มีโอกาสแล้วเฟลเวเขาได้เรียกสติที่เตลิดไปของทุกคนกลับคืนมาเขาเป็นคนแรกที่กล้าพอจะกระโดดไปอีกฟากหนึ่งของประตูมิติโดยไม่เกรงกลัว หลังจากนั้นโอเบล่าเลยกล่าวว่า ขออนุญาตค่ะท่านเฟลเวข้าคิดว่าอสูรละกายตนนั้นอันตรายเกินกว่าที่จะปล่อยเอาไว้เพียงลำพัง ข้าขอคำอนุญาตเพื่อเฝ้ามองมันด้วยค่ะ โอเบลาผู้เงียบขรึมได้เอ่ยออกมาไม่บ่อยนัก ที่เธอจะเป็นคนขอคำอนุญาตด้วยตัวเองต่างกับเฟลเวผู้ไร้ซึ่งอุดมการณ์และซาราริโอผู้ไม่ได้สนใจสิ่งอื่นนอกจากคำสั่งโอเบลา เธอมีความรับผิดชอบสูงและเธอเองก็รักงานที่ตนเองทำและอสูรละกายมังกรตนนั้นมันทำให้เธอได้แต่หงิดใจตั้งแต่แรกเห็นสิ่งที่เหมือนกับมีตัวตนอยู่เพียงแค่การทำลายล้างเท่านั้น มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เธอได้ทำมาโดยตลอดทั้งชีวิต หลังจากนั้นเฟลเวก็เลยกล่าวว่าตามใจเจ้าสิข้าไม่สนหรอก เขาตอบไปส่งๆแบบนั้นเฟลเวไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับมันมากนักอยู่แล้วใครจะทำอะไรก็ตามใจสิท่านเวลดานาวาได้บอกว่าอิสรภาพคือสิ่งที่ทุกชีวิตควรจะมีเป็นของตนเอง หากว่าโอเบลาต้องการจะอยู่ที่แห่งนี้ต่อมันก็ไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของเฟลเวที่จะห้าม ที่อีกฟากหนึ่งของช่องว่างมิติคือโลกคาร์ดินัลที่ตัวของเฟลเวได้คุ้นเคยเป็นอย่างดี ถึงจะมีบางอย่างที่ผิดแปลกไป รอบๆตัวของเฟลเวคือหลุมขนาดใหญ่ รวมทั้งหลุมบ่อเล็กๆที่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ในขณะที่เขายืนงงอยู่นั้น ได้มีเสียงกล่าวขึ้นมาว่า เจ้า เจ้าคือเฟลเวใช่หรือเปล่า นานแค่ไหนกันแล้วนะ เฟลเวเขาได้รับการตอบรับจากคนที่คาดไม่ถึง สีแดงแห่งจุดเริ่มต้น ในสภาพที่เหมือนจะเพิ่งผ่านศึกใหญ่มา และเฟลเวก็เลยตอบว่า ข้าขอโทษด้วย ไม่มีเวลาต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าตอนนี้หรอก ข้าจะต้องไปหานายท่านของข้า เฟลเวเขาไม่ได้สนใจคำพูดของกี และกีก็กล่าวว่า ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย ข้ามีเรื่องจะต้องบอกเจ้านะ กีก็ทำท่าจะพูดต่อ แต่ว่าเฟลเวก็พูดขัดขึ้นมาก่อน ก็บอกว่าไม่มีเวลาไงเรา ไว้ข้ากลับมาจากการเข้าพบท่านเวลดอนนาวาก่อนก็แล้วกัน แล้วข้าจะฟัง เฟลเวเขาได้ตอบพันออกไปเช่นนั้น โดยที่ไม่ปล่อยให้กีพูดจนจบประโยคของเขา เฟลเวได้สยายปีกสีขาวบริสุทธิ์โบยบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และเคลื่อนย้ายตัวผ่านอากาศด้วยความเร็วสูง สำหรับตัวเขาแล้ว ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านายท่านผู้สร้างตนเองขึ้นมา ความยึดติดนี้เองทำให้เฟลเวได้มองข้ามประเด็นที่สำคัญ และสิ่งหลายอย่างที่ไม่ควรมองข้ามไป ด้านของกีเองได้แต่ต้องมองด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดี โลกที่กำลังอยู่ในความโกลาหลครั้งใหญ่ ราชันมังกรดวงดาวร่วงหล่นลงมาจากจุดสูงสุด หลังจากเรื่องนั้นได้เกิดขึ้น ทุกคนก็เริ่มบ้ากันไปหมดแล้ว มังกรโกลาหล เคออสดากอน ออกอาละวาด มังกรโลกอีวาลาด พยายามจะแผดเผาโลกทั้งใบให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน ดาโกไนเพียงตนเดียวของโลกใบนี้ก็คลุ้มคลั่ง จนคุมไม่อยู่ ราชายักษา ดากูลิว กับราชินีผีดูดเลือด ลูเมนัสวาเลนไทน์เองก็พยายามที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เรื่องบ้าๆแบบนี้ก็เกิดขึ้นนับไม่ถ้วน เรื่องบ้าๆพวกนี้ได้เกิดขึ้น เพราะว่าฮิวแมนนอยตนเดียวแท้ๆ กีคือคนจำนวนหยิบมือที่ยืนหยัดขึ้นมา และกลายเป็นแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมนนี้ แน่นอนว่าตัวเขาเองคนเดียวไม่อาจจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้หมด แต่ยังดีที่เขาไม่ใช่คนเดียว กว่าจะจัดการกับทุกอย่างได้หมดก็ลากเลือด แต่ตอนนี้กีสัมผัสได้ว่าให้อีกระลอกหนึ่งกำลังจะมา เขาขับไล่สิ่งที่เรียกตนเองว่าอีวาราชออกไปแล้วก็จริง แต่ทางหนีของมันได้เปิดพากลุ่มคนหนึ่งออกมา ซึ่งถ้าคนกลุ่มนั้นรู้ความจริงเข้าแล้วล่ะก็คงจะเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ขึ้นมายิ่งกว่าที่ผ่านมาเป็นแน่ เฟลเวเขาเคลื่อนตัวลงในจุดที่เคยเป็นเมืองที่นายท่านของเขาเคยอยู่อาศัย แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เมืองที่เคยสวยงาม ณ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ซากปรักหักพังเท่านั้นเอง บ้านเรือนถูกเผาไหม้เป็นตอตะโก อะไรกันเกิดอะไรขึ้นเฟลเวเขาสะสมอยู่ในใจความคิดของเฟลเวนั้นเริ่มไม่อยู่นิ่ง เหงื่อเม็ดใหญ่ได้ผุดขึ้นมาบนใบหน้าในขณะที่เฟลเวได้เดินสำรวจเมืองที่ล่มสลาย ทุกอย่างก้าวมันหนักอึ้งขึ้นมาเรื่อยๆ ความรู้สึกไม่สบายใจนี้มันคืออะไรกัน เฟลเวเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย นี่คือความกังวลงั้นหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่เฟลเวตัวตนที่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรก ทางด้านร่างกายและจิตใจ เขารู้สึกถึงความระสับระส่ายเป็นครั้งแรก ไม่ไม่หรอก นี่ต้องเป็นการกลั่นแกล้ง ใช่ใช่แล้วเจ้านัวมันต้องยุยงให้ท่านเวลด้านาวาแกล้งข้าเป็นแน่ๆฮ่าฮ่า ถูกแล้วล่ะไม่มีทางหรอกที่คนคนนั้นจะกลายเป็นอะไรไป คนคนนั้นท่านผู้นั้นเป็นถึงพระเจ้านี่หนาต่อให้ถูกจำกัดพลังแต่ก็ไม่มีทางที่จะโดนโค่นล้มลงมาได้เป็นแน่ เฟลเวเขาใช้มือปาดใบหน้าเขารู้สึกว่ามีบางอย่างติดอยู่น้ำน้ำมาจากไหนกันฝนก็ไม่ได้ตกนี่หยดน้ำที่หนึ่งหยดน้ำที่สองหยดน้ำที่สามและหยดน้ำต่อๆไปก็ตกลงมาเรื่อยๆตกลงมาใส่ฝ่ามือของเฟลเวเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด และเฟลเวก็คิดในใจว่าอ่าอย่างนี้นี่เอง น้ำที่ไม่ได้ตกลงมาจากท้องฟ้าแต่มันตกลงมาจากดวงตาของข้าเองเฟลเวเขาหลั่งน้ำตาโดยที่เขาไม่รู้ตัว ตอนที่อยู่กับท่านเวลด้านาวาเขาจะไม่แสดงความอ่อนแอแบบนี้ออกมาเป็นอันขาดแต่ครั้งนี้เขากลับสัมผัสถึงมันไม่ได้เลยสักนิด เพราะถูกความหลงระเริงครอบงำจึงได้มองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดไปได้อย่างไม่น่าเชื่อและไม่น่าให้อภัย แกนกลางมังกรของท่านเวลด้านาวาสัมผัสถึงมันไม่ได้แล้วแม้แต่เขาลางของนัวเองก็สัมผัสไม่ได้เช่นกัน ใครกันใครมาต้นไหนที่มันบังอาจทำเรื่องแบบนี้ไม่เป็นไรนี่ไม่ใช่จุดจบของจักรวาลเสียหน่อยท่านเวลด้านาวาคือตระกูลมังกร และไม่เหมือนกับพวกดาเดือนที่เหลืออีกสามตน ท่านคือ Original True Dragon ต้นตำรับที่มังกรที่แท้จริงต้นอื่นๆพยายามที่จะเป็น แต่ไม่มีวันไปถึงได้เพียงแค่ไม่นานท่านจะฟื้นคืนชีพและกลับมาที่นี่เป็นแน่ ส่วนเจ้าหนัวหมอนั่นเองเป็นพวกผิดปกติที่เกิดใหม่ได้ในทันทีหลังจากที่ตายไปอย่างกับถูกคำสาป ให้มีชีวิตเป็นนิรันดร์ใช่แล้วตอนนี้เขาแค่เฝ้ารอเท่านั้น หลังจากนั้นทั้งตัวของเขาและนายท่านจะตัดสินโทษแก่คนโง่เขลาเหล่านั้นที่บังอาจท้าทายอำนาจเบื้องสูง สิ่งที่เฟลเวต้องทำแค่เฝ้ารอต่อไปเท่านั้น รอด้วยความหวังเฟลเวเขาคือทูตสวรรค์แห่งแสงสว่างทั้งชีวิตของเขา มองเห็นการคงอยู่และดับไปของชีวิตเป็นเรื่องปกติ ชีวิตและความตายคือกฎเกณฑ์ตายตัวของโลกใบนี้ เฟียวเวไม่เคยได้หวาดกลัวความตาย เฟียวเวเขาพร้อมที่จะโอบรับความตาย โดยไม่ข้องใจอะไรเลยหากว่ามันมาถึงตัวเขา นั่นคือวิถีชีวิต ดวงวิญญาณต่างๆจะไหลเวียนอยู่ในระบบของโลก หากกล้าแกร่งมากพออาจจะยังคงมีอัตตาเฉพาะเอาไว้ได้ แต่ว่าตอนนี้เฟลเวกำลังเรียนรู้บทเรียนสำคัญที่ตัวเขาไม่เคยได้พบมาก่อน คนที่เจ็บปวดจริงๆ ไม่ใช่คนที่สิ้นไป หากแต่เป็นคนที่ยังคงอยู่ วันคืนผ่านไป จากวันได้กลายเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์ได้กลายเป็นเดือน จากเดือนได้กลายเป็นปี สำหรับตัวตนที่มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคเริ่มแรก เวลาเพียงแค่นั้นไม่มีค่าอะไรสำหรับเฟลเว และเฟลเวได้คิดในใจว่า ข้ายืนอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนกันแล้ว ปี สิบปี ร้อยหรือว่าพันปี ข้าหมดหวังแล้วงั้นหรอ ไม่ นี่ข้ากำลังตั้งคำถามถึงพลังของท่านผู้ยิ่งใหญ่อยู่หรือไง ข้าเป็นอะไรไป เฟลเวเขายืนอยู่จุดเดิมมาเกือบพันปี จ้องมองไปยังซากเก่าของเมือง และพื้นดินที่ถูกเผาไหม้ ที่ตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยพืชปกคลุมและตะไคร่ เวลาพันปีสำหรับเฟลเวแล้วไม่ต่างอะไรกับการเหม่อลอยเท่านั้น แต่ว่าเพียงแค่เวลาสั้นๆสำหรับตัวเขา โลกกลับหมุนวนไปอย่างไม่มีท่าทีว่าจะคอย ความรู้สึกอ้างว้างอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกทอดทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง โดยคนที่เขาเคารพมากที่สุด เป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้วว่าเขาถูกทอดทิ้ง ท่านเวลด้านาวาคือจุดสูงสุด ชีวิตและความตายไม่มีผลกับตัวตนระดับนั้นเป็นแน่ แต่ทำไมกันล่ะ ทำไมท่านถึงไม่กลับมา ยังปล่อยให้ตัวข้ายืนอยู่ตรงนี้ ท่านทอดทิ้งข้า ท่านทอดทิ้งพวกเราทุกคน ท่านทอดทิ้งโลกทั้งใบ พอได้คิดแบบนั้นเฟียวเวจึงได้ตะโกนออกมาว่า โธ่โว้ย ความเป็นจริงไล่ตามหลังเขามาจนทัน หลังจากที่เฟียวเวพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมันมาโดยตลอด เขาเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อด้วยแนวคิดที่ว่า อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นที่นายท่านจะกลับมา เขาคิดแบบนั้นมาโดยตลอด แต่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นมาเลย เฟียวเวเขาเลือดขึ้นหน้า ความรู้สึกแง่ลบมากมายถาโถมขึ้นมาในจิตใจของเฟียวเว เขาโกรธและเศร้า เขาควรรู้สึกยังไงดีกับข้อเท็จจริงนี้ และเฟียวเวได้คิดในใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของท่าน โลกใบนี้ต่างหากที่ผิด ข้าเกลียดที่แห่งนี้ ข้าเกลียดโลกบ้านี้ที่มันแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากข้า แกนเวทมหาศาลได้พวยพุ่งออกมาจากเฟลเวย์ทั้งที่โกรธแค้นและพยาบาทโลกทั้งใบ แต่น้ำตากลับไม่ยอมหยุดไหลออกมาเลยสักนิด จิตใจของเฟลเวย์เริ่มไม่มั่นคงตั้งแต่จุดนี้ เฟลเวย์เคยเป็นคนที่มีความสุขมาโดยตลอด เขาเคยเปี่ยมไปด้วยความหวังและแฟชั่น จนกระทั่งโลกทั้งใบพรากมันไปจากตัวเขาพร้อมๆกับเจ้านายเพียงหนึ่งเดียวที่เขานับถือ ทูตสวรรค์ผู้โดดเดี่ยว และหมดสิ้นหนทาง ในชีวิตโดยสิ้นเชิง กลายเป็นเพียงแค่ตัวตนที่ขับเคลื่อนด้วยความชิงชัง เฟลเวย์เขาต้องการเจ้านายของเขากลับคืนมา ไม่ว่าเขาจะต้องทำอะไรก็ตาม จะมีกี่ชีวิตที่จะต้องสังเวยเขาก็ไม่สนใจ ต่อให้เป็นนัวเอง เจ้านั่นควรจะคิดแบบเดียวกันกับเขา ดีไม่ดี นัวเองก็อาจจะเริ่มก่อนแล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม นั่นคืออดีตที่ผ่านมาแล้ว และไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ สิ่งที่เฟลเวย์ทำได้มีเพียงแค่ มองต่อไปยังด้านหน้า ทำให้แผนการฟื้นคืนชีพ ที่ตัวเขาและลูดาลารวมหัวกันให้สำเร็จ การได้ผู้ร่วมอุดมการณ์มาเพิ่ม มันก็เป็นผลดีมากอยู่พอสมควร แค่รวบรวม Ultimate Skill บัญญัติสวรรค์ทั้งเจ็ดและปัจจัยมังกรทั้งสามเท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องยากเกินมือ ไม่มีสิ่งใดในแผนการนี้ที่กวนใจเขาเลยสักนิด โอเค มันอาจจะมีอย่างหนึ่งที่กวนใจเขาอยู่ มันคือคำพูดของอีวาลาดที่เขาได้ฟังในตอนที่เขาได้ทำสัญญาร่วมมือกันกับราชาอินเสก เซลาโนตตามติดเขามาจนถึงตอนนี้ แผนการที่พวกเขาดำเนินมากว่าพันปี มันจะสำเร็จจริงหรือ หากว่าสิ่งที่อิวาลาดได้บอกเขาเป็นความจริง หากว่าสิ่งที่เขาพยายามทำมาโดยตลอดมันสูญเปล่าล่ะ อะไรคือเป้าหมายของการเปิดประตู หากอีกคนหนึ่งไม่ยอมเดินผ่านประตูนั้นมา หากเปรียบเทียบแบบนั้นแล้ว ต่อให้พวกเขารวบรวม skill เหล่านั้นมาได้สำเร็จแล้วจะยังไงต่อล่ะ ถ้าท่านเวลด้านาวาปฏิเสธที่จะกลับมาเองล่ะ เฟลเวเขาไม่อาจมองเห็นอนาคตได้ และตามจริงแล้วคงจะไม่มีใครทำได้ด้วย เขาคงจะทำได้แค่มองออกไปยังด้านหน้าเท่านั้น ทำตามที่ตนเองต้องการ และคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพียงเท่านั้นเอง และด้วยเหตุนี้ตัวของเฟลเวและลูดอลากำลังจะริเริ่มทำสงคราม สงครามอสุราสวรรค์ครั้งใหญ่ เพื่อที่จะรวบรวม ปัจจัยของมังกรที่แท้จริงทั้งสามและ skill สายบัญญัติสวรรค์ทั้งเจ็ดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือใครขวางทาง พวกเขาจะต้องทำให้สำเร็จให้จงได้ เพื่อนายท่านของพวกเขาเอง ต่อให้ท่านเวลด้านาวาที่กลับมาแล้วจะบ่นพวกเขาเองก็ตาม พวกเขาก็จะยอมรับโทษแต่ด้วยดี ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า